การได้สักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุถือเป็นมงคลชีวิตนำพาวาสนารุ่งเรืองบารมีแผ่ไพศาลดังใจปรารถนาเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐบาลไทยร่วมกับรัฐบาลอินเดียได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะจากสาธารณรัฐอินเดียมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวณราชอาณาจักรไทยและเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมสักการะได้ในสี่จังหวัดสี่ภูมิภาคทั่วไทยทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมเผยแผ่พระพุทธศาสนาและเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศ โดยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้อัญเชิญมาประดิษฐานที่วัดมหาวนารามหรือวัดป่าใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อให้พุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและต่างชาติได้สักการะบูชาชื่นชมบารมีพุทธศาสนาในระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก่อนการอัญเชิญมาประดิษฐานจังหวัดอุบลราชธานีนายสุภสิทธิ์กอเจริญยศผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้มีการเตรียมความพร้อมการแต่งตั้งคณะกรรมการทั้งฝ่ายคฤหัสถ์และฝ่ายฆราวาสเตรียมจัดงานพิธีอัญเชิญโดยการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของทุกหน่วยงานในจังหวัดทั้งภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนตลอดทั้งพระภิกษุสามเณรทุกภาคส่วนได้จัดกำลังพลเตรียมความพร้อมทั้งสถานที่รองรับจุดพักคอยวางผังเส้นทางการเดินทางอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนทั้งในด้านการจราจรและความปลอดภัยของผู้ที่เดินทางมาสักการะพระบรมสารีริกธาตุตลอดจนการอำนวยความสะดวกแก่ผู้สูงอายุผู้พิการทุกจุดบริการเพื่อรองรับพุทธศาสนิกชนทั่วทุกสารทิศ โดยในวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะจากท่าอากาศยานทหารกองบิน สี่สิบเอ็ด จังหวัดเชียงใหม่มายังท่าอากาศยานกองบิน ยี่สิบเอ็ด จังหวัดอุบลราชธานีจากนั้นได้อัญเชิญไปประดิษฐานยังห้องรับรองกองบิน ยี่สิบเอ็ด ได้เวลาพอสมควรได้อัญเชิญไปประดิษฐานณห้องมั่นคงภายในวิหารพระเจ้าใหญ่อินแปลงวัดมหาวนารามอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมจัดเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช้าวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกาตั้งริ้วขบวนแห่พระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุที่บริเวณหน้าศาลหลักเมืองเพื่อเคลื่อนขบวนอัญเชิญตามเส้นทางไปยังวัดมหาวนารามโดยมีขบวนทั้งสิ้นจำนวน สิบห้า ขบวนระยะทาง หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรโดยมีเจ้าหน้าที่แต่งกายเป็นชุดเทวดาอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุไปมอบแก่ประธานในพิธีเพื่ออัญเชิญเข้าสู่พระวิหารพระเจ้าใหญ่อินแปลงวัดมหาวนารามและอัญเชิญไปวางที่แท่นประดิษฐานจากนั้นพระสงฆ์ทำพิธีทางศาสนาและเปิดให้พุทธศาสนิกชนเข้าสักการะระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสาม มีนาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพุทธศาสนิกชนทั้งภาคอีสาน พื้นที่ใกล้เคียง รวมถึงประเทศเพื่อนบ้าน เช่นสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เข้าร่วมสักการะสวดมนต์และนั่งสมาธิ รวม สาม วัน จำนวน แปดแสนหนึ่งหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบสี่ คน
ก็ดีใจค่ะ แล้วก็ ภูมิใจปลื้มใจไม่รู้ยังไง คือไปไหว้ท่านสองครั้งแล้วล่ะค่ะ ไหว้อยู่นิวเดลีครั้งหนึ่ง แล้วก็ มานี่ท่านเสด็จมาถึงเมืองอุบล ก็ภูมิใจมากดีใจค่ะ
ความศรัทธาของประชาชนที่เดินทางมาสักการะพระบรมสารีริกธาตุจากทั่วทั้งภาคตะวันออกเฉียงเหนือและประเทศใกล้เคียง ส่งผลให้มีผู้เข้าร่วมสักการะวันละไม่ต่ำกว่า สองแสน คน นอกจากจะได้ใกล้ชิดกับพระพุทธองค์ อิ่มเอิบใจในบุญกุศลที่ได้ร่วมแล้ว ยังส่งผลให้เศรษฐกิจธุรกิจได้รับผลดีตามไปด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง โรงแรม ที่พัก รีสอร์ท โฮมสเตย์ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ทั้งอำเภอเมืองอุบลราชธานี อำเภอใกล้เคียง มีการจองห้องพักเต็มเกือบทั้งหมด ทั้งยังส่งผลให้การค้า ทั้งของฝาก การบริการคึกคักเป็นอย่างมาก เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในจังหวัด รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่สำคัญของจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งคาดว่าสามารถสร้างรายได้ให้กับจังหวัดอุบลราชธานี ไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย ล้านบาท ในโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งนี้ ถือเป็นนิมิตหมายอันดีที่พุทธศาสนิกชนในจังหวัดอุบลราชธานี และพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และประเทศเพื่อนบ้าน ได้ร่วมทำบุญมหากุศล เพื่อระลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอรหันตสาวก ซึ่งพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยปกป้องคุ้มครองผู้ที่ได้ร่วมสักการะซึ่งหาโอกาสยากยิ่งที่ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้ใกล้ชิดพระพุทธองค์ หลังเสร็จสิ้นพิธีการสำคัญนี้แล้ว จังหวัดอุบลราชธานีได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ส่งต่อไปยังจังหวัดกระบี่ในวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้พุทธศาสนิกชนในภาคใต้และใกล้เคียงได้สักการะบูชาต่อในวาระโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ มาประดิษฐานเป็นการชั่วคราว ให้พุทธศาสนิกชน ชาวภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และใกล้เคียงได้กราบสักการะ ที่จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อความเป็นสิริมงคลนี้จังหวัดอุบลราชธานี ขอกราบขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ พุทธศาสนิกชนทุกภาคส่วน ทั้งหน่วยงานภาครัฐ เอกชน ประชาชน พระภิกษุสามเณร ที่ได้ร่วมการดำเนินงานครั้งนี้ จนสำเร็จลุล่วงด้วยดี ขอให้ได้รับผลบุญกุศลอันสำคัญยิ่งในชีวิตนี้โดยทั่วกัน